สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในรายการสุวรรณภูมิโชว์ค่ะ วันนี้นะคะ ที่เมือง Utrecht นะคะ หรือว่าถ้าเป็นภาษาดัตช์จะออกเสียงได้ยากมากเลยนะคะว่า Utrecht ตอนนี้นะคะเราได้เข้ามาอยู่ในบริเวณอาคาร ซึ่งจัดนิทรรศการให้ข้อมูลนะคะเกี่ยวกับเรื่องบ้านนะคะก็ชื่อว่า Second Home ซึ่งเป็นบ้านที่สองท่านสนใจนะคะก็สามารถที่จะมาที่นี่ได้มาขอข้อมูลมาดูรูปในชั้นเบื้องต้นนะคะ โดยที่ประเทศต่างๆนะคะได้มาให้ข้อมูลมีหลากหลายด้วยกันค่ะที่เห็นนะคะที่ชัดเจนก็จากประเทศสเปนนะคะออสเตรียก็มีนะคะสวยๆหรือว่าตุรกีมีหลายประเทศด้วยกันเลยค่ะ ฉะนั้นแล้วนะคะก็จะมีรวมถึงประเทศไทยด้วยนะคะดิฉันได้เดินตรวจดูในตอนแรกแล้วนะคะมีหลายที่เลยนะคะเชิญตามดิฉันมาค่ะว่ามีบริษัทอะไรบ้างนะคะจากประเทศไทยค่ะ จำได้ไหม
ได้ใช่
ปริยา
เอา ที่ใน อัลเมรา
ใช่
โอเค
ใช่แล้วขอถามแป๊บหนึ่ง
แบบนี้
จะอัดลง YouTube ด้วย
อ๋อ วิดีโอ
ใช่ลงใน YouTube ทำรายการสุวรรณภูมิโชว์
Ja, ผมพูดภาษาไทยเยอะๆผมพูดเยอะไม่ได้
ได้นิดเดียวเป็นยังไงบ้างธุรกิจ ดีไหม
ประมาณ7 ปีแล้วผมมีบริษัทที่ chiangrai
ค่ะ
หมดเลยที่มาใช่
ค่ะ
ประมาณ2 ปีแล้วหมดเลยทำงานธรรมดา
ธรรมดาแต่ว่าคุณ
ไม่เยอะ
wim ตอนนี้ทำงานแล้วขายบ้านร่วมกับคุณไมค์ ที่อยู่ที่ sanuk property
คุณไมค์ ใช่ครับ
ใช่ไหมอ๋อค่ะก็ดี
ดีดีดี
ค่ะ คุณ wim บอกได้ไหมว่าบ้านหลังไหนคุณ wim ชอบมากที่สุด
ชอบมากเอ้ผมชอบมากบ้านโชคดี
ค่ะ บ้านโชคด
บ้านีโชคดี
นะคะคุณ wim ชอบมาก
บ้านโชคดีมี
ทำไมถึงชอบ
บ้านสวยมีสระว่ายน้ำใหญ่ด้วย
อ๋อ
ผมชอบเนี่ย จะมีคนมีครอบครัวอยู่ที่ฮอลแลนด์มาประเทศไทยได้
ค่ะ
so นี่มีห้องนอน
อ๋อ
ห้อง
ค่ะหลายห้อง
น้ำ so มีหนึ่งสองสาม unit
ค่ะ
นี่เป็นศาลา อันนี้สระว่ายน้ำผมคิดว่านี่เป็น
ค่ะ
patio ผมคิดนี่เป็นบ้านสวยจริงๆ
สวยเนี่ยอันนี้บ้านหลังเดียว
หลังเดียวใช่ครับ
หลังเดียวและอันนี้ด้วยใช่ไหม
ในบ้าน
ในบ้าน
นี่หมดเลยเป็นบ้านเดียว
อ๋อเป็น
so ตัวอันนี้เป็น plan
อ๋อใหญ่นะ
นี่เป็น plan
อ๋อ
ห้องใหญ่
ค่ะ
อันนี้เป็น bird's eye view วิวนก
อ๋อข้างนอกที่ถ่ายจากไปอ๋อและราคา เท่าไหร่คะ6 ล้านอืม
6,695,000 บาท
ค่ะโอ
เป็น ประมาณ140ไม่ใช่ 140,000
้ หนึ่งแสน 140,000 ยูโร
ยูโร
มากไหมเป็นราคาปกติราคาธรรมดาหรือว่า
มันนี่เป็นบ้านแบบไทยเป็นคนทำงานที่มากนะส่วนที่นี่เป็นมีล่างบ้านมีเสาเข็ม
ค่ะ ค่ะ มีตอกเสาเข็ม
มีเสาเข็ม
อ๋อ
มีอิฐดีมาก อยู่ที่บ้านไม่ร้อนนะ
ค่ะ
ชอบหมดเลยเป็นบ้านหมดมีรถ
อ๋อ
หมดเลย first class
ค่ะ อ๋อสวยนะ แต่ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้มีบ้านอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> โอ้6 ล้านค่ะท่านผู้ชม อันนี้เป็นที่ chiangrai ใช่ไหม
ที่ chiangrai ใช่
อ๋อเพราะฉะนั้นแล้วโครงการของคุณ wim มีที่
มี
chiangrai อย่างเดียว ค่ะ
โอ้ดู เป็นบ้านอยู่ที่นั่น
อ๋อ อันนี้อ๋อ
ต้องจริงๆแล้ว
อ๋อ
ที่มีสระว่ายน้ำ
ค่ะ
มี patio
โอ้สวย
มีบ้านจริงสวยจริง
มีน้ำพุมีโอ้สวยเลย
ๆน้ำพุมีน้ำพุ
วิวก็สวยนะคะแล้วดูใหญ่ด้วย
วิวสวยที่ chiangrai ด้วยไปดูห้องครัว
อ๋อ ค่ะ สวย
มีห้องนอน
ค่ะ
ห้องน้ำ
โอ้ สวยมากเลยขอบคุณคุณ wim มากค่ะ
โอเค
แล้วขอให้สำเร็จค่ะแล้วก็เจอกันใหม่
ขอบคุณมากครับ
แล้วฝากความคิดถึงถึงไมค์ด้วยถ้าเจอนะคะ
ผมคิดว่าอาทิตย์หน้าผมกลับประเทศไทยวันที่ 18ผม
อ๋อ
ชอบไปใน อัลเมเรอาทิตย์หน้าได้ไหม
ค่ะได้
ผมอยากตรวจสอบคุณมีเวลาผมอยากให้เมียดู
ได้ โอเคได้ได้แล้วนัดกันแล้วกันสวัสดีค่ะ
ได้ไหม ขอบคุณมากสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าสำนักงานนี่อยู่ที่ไหนคะ
สำนักงานอยู่ที่ huahin นะคะในตัวเมืองค่ะ
อ๋อ มาจากประเทศไทยโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วมีสำนักงานที่ใน netherlands นี่ไหม
สำนักงานที่นี่ยังไม่มีค่ะก็คือตอนนี้คือพยายามที่จะทำ exhibition แล้วก็มาร่วม exhibition ทุกครั้งที่มีอีเวนต์
ค่ะและอันนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่คะที่ได้มาร่วมงานการแสดงครั้งนี้
ไออันนี้เป็นครั้งแรกค่ะ ค่ะเป็นครั้งแรก
ค่ะ แล้วไม่ทราบว่าตั้งแต่ที่เมื่อวานนี้วันแรกใช่ไหมคะแล้ววันนี้วันที่ 2แล้วคิดว่าจะได้ผลสำเร็จมีคนสนใจดีไหม
ใช่ค่ะ มีค่ะก็มีลูกค้าสนใจหลายรายเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ที่มาดูบ้านแล้วก็อยากมีบ้านของตัวเองที่ อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วบริษัทนี้นี่ตั้งมานานเท่าไหร่แล้วคะ
บริษัทตั้งมาประมาณ 4-5 ปีได้แล้วค่ะ
อ๋อก็นานแล้ว
นานแล้ว
ค่ะแล้วรู้สึกว่าคนต่างชาติโดยเฉพาะคนฮอลแลนด์เนี่ยเขาชอบไปอยู่ที่ huahin
ใช่ค่ะ คนฮอลแลนด์ก็ชอบ มีไปอยู่ที่ huahin เยอะนะคะ
ค่ะ
เพราะว่า huahin รู้สึกว่าจะเป็นอากาศอย่างเงี้ยค่ะที่ว่าสลับกันกับที่ฮอลแลนด์อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะแล้วบ้านที่เขาชอบเนี่ยพอจะเดาใจได้ไหมคะว่าคนฮอลแลนด์เนี่ยเขาชอบบ้านลักษณะไหน
คล้ายๆกึ่งไทยกึ่งบาหลีอะค่ะ กึ่งไทยกึ่งบาหลีสไตล์
อ๋อ พอจะมีรูปตัวอย่างไหมคะว่ากึ่งไทยกึ่งบาหลีเป็นลักษณะแบบไหน
พูดถึงแบบนี้ก็สวยนะคะแบบทางด้านนู้นนะคะ
อ๋อ
ก็คือบ้านจะมีหลายแบบด้วยกันนะคะ
ค่ะ
คือในโครงการเดียวกันเนี่ยก็จะมีไซส์ที่แตกต่างกันไปแต่ว่าในเมืองไทยเป็นเพราะว่าอากาศนะคะแล้วคนก็จะชอบที่แบบว่ามี
ค่ะ
balcony อะไรเงี้ยก็คือเหมือนอย่างนี้ก็คือจะมีระเบียงใช่ไหมคะแล้วก็มาที่สระว่ายน้ำอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ก็คือส่วนมากคือการพักอาศัยก็คือเขาจะอยู่ข้างนอกเสียมากกว่า
ค่ะ
ใช้เวลาอยู่ข้างนอกมากกว่าข้างในก็คือจะเข้าไปอยู่แบบดูทีวีหรือว่านอนอะไรเงี้ยค่ะแต่เวลาโดยส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่ข้างนอก
อ๋อ
อยู่ตรงระเบียง
ค่ะ อ๋อดีค่ะก็ดูสวยดีนะคะไม่ทราบว่าชื่อบริษัทชื่ออะไรคะ
ค่ะ บริษัทสยาม Property ค่ะ
สยาม Property
ค่ะ
โอเคชื่อไทยๆด้วยขอบคุณมากเลยนะคะแล้วขอให้สำเร็จอีกวันหนึ่งก็แล้วกัน
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะตรงนี้ก็เป็นบริษัทอีกที่หนึ่งนะคะที่ว่าขายบ้านที่ huahin แล้วก็ที่ภูเก็ตค่ะชื่ออะไรคะ
Bram.
bram แล้วชื่ออะไรคะ ฟรัง พูดไทยได้ทั้งสองคนเลย Allebei spreken Thai. Helemaal nog niet. สวัสดีครับ Ja, en Bram พูดภาษาไทยได้
K. K.
ค่ะ <laughs> Gaat het voor vrouwen? Ja?
Ja, ik weet het.
Oké.
Nee, mijn vrouw die is thuis, dus
ค่ะดิฉันได้พูดคุยกับคุณ bram หรือว่าเพื่อนของคุณ bram เล็กน้อยแล้วนะคะว่าจุดเด่นของบ้านซึ่งเขาขายนะคะคือในลักษณะตอนนี้นะคะอันนี้เป็นบ้านซึ่งเขาได้แนะนำใหม่นะคะHoeveel huizen hier op de eiland?
Dit zijn appartementen.
ค่ะเป็น apartment นะคะ
Ja. En we gaan 32 units gaan we bouwen.
Hoeveel มีทั้งหมด 32 หลังนะคะรวมด้วยกันค่ะที่พิเศษที่ฉันได้ยินนะคะเดี๋ยวคุณ bram บอกเป็นภาษาดัตช์ก็แล้วกันนะคะค่ะนิดหนึ่งค่ะ
En het zijn woningen, aangepaste woningen. Dus voor mensen met een handicap, wij zeggen physically challenged.
ค่ะ อะไรนะ
Physically challenged. Dus
That's a free challenge
mensen met een handicap of ouderen,
อ๋อโอเค
gehandicapten
ค่ะ
en bejaarden zeg maar. Dus
ค่ะ
onze motto's zijn healthcare en wellness. Dus dat zegt eigenlijk genoeg. Daar richten we ons op.
ค่ะก็จุดประสงค์ของบ้านในลักษณะแบบนี้นะคะก็บอกว่าสำหรับคนสูงอายุนะคะแล้วก็อาจจะพิการด้านใดด้านหนึ่งนะคะแล้วก็อาจจะไม่สะดวกที่ว่าไม่มีคนที่จะดูแลนะคะแล้วก็สามารถที่จะไปอยู่บ้านที่นี่ได้นะคะ